ใช่ค่ะ
ไซส์ตรงนี้กันแน่นนะมีแต่บิ๊กไซส์ยังไงเดี๋ยวฝั่งเนี้ย
มันเป็นคณะ
มากินกันคุณผู้ชม
ไปไหมน้ำไปไหม
วางไว้ก่อนนะ
ใช้กินแล้วเนี่ย
พี่หวานไม่กัน
ครับแป๊บนึง
เอาไปนะ
เอาเลย
พุ่งเลยพุ่งเลยครับพุ่งไป
ได้ไป ลุงหนุ่มนะรู้
นั่งฝั่งนู้นแล้วจราจรติดขัดเหลือเกิน
เหรอ
ชิ้นใหญ่ๆ
นี่ค่ะน้ำ
เข้าตรงนี้แหละหวานนี่ไงหันหลังเข้าไปโน้นเลยเอาตรงนี้เลย
โอ้ เป็นดาวกลางเลยเนี่ยลูก
นี่จะได้เข้าได้ต่อ
นั่งตรงกลางเลยเหรอ
นั่งกลางเลย
น่าอร่อยไหมท่านผู้ชม
ไม่ดีหรอกมั้ง
เร็ว
ได้ไหมอ่ะ
รวมญาติลูกๆหลานๆ
ไม่ดีหรอกมั้ง
ไม่ดีออกมา
พี่น้อง
ไม่เป็นไรหรอก
กินกันเฮฮาเลย
มันเข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาข้างนี้
นี่ลุง
มานี่อันนี้ไปไว้ส่วนกลางเลยลูกไป
เยอะแยะ เดี๋ยวให้
อะไร
ไหนเอา น้ำตกให้พ่อหน่อย
ได้ไปเลยไม่ได้นะ
อร่อยไหมพ่อ โอ้ ครัวหน้าบ้านนะ
นี่ท่านผู้ชมน้ำตกเนื้อ
เนี่ยหนูลงนี่ได้เลย กินตรงนี้
น้ำจิ้ม
อร่อยจับเลย
เดี๋ยวรู้
พ่อทำหน่อย
เข้านี้ได้
แต่ลาบเนื้อนึกถึงนั่นแฮะ
รักกันมากเลย
ไอ้ที่พี่ทีพาไปกินอ่ะ
อ๋อ
อะไรวะ
ที่ไหน อ้าวคุณตาเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้เหรอ
ไอ้ที่อิสลามอ่ะ
ถึงขั้นเจ้าของบ้านไม่มีที่นั่งแล้วกัน
อ๋อ ไผ่เหลืองเหรอ ต้มยำปลา เผ็ดไหมลูกยัง
มีลูกเติมจานเลย
เพราะว่ามัน ปวดเหล้า
อ๋อได้ค่ะ หนูไม่มีปัญหาหรอกขอให้ทุกคนกินได้ก็พอแล้ว พี่หมูเอาตามมา
อ่าลองมีดีนะ
อืม
ลองมีดีนะ
นะ
อร่อย แถวบ้าน
วันนี้ตาชัยขอดื่มน้ำชาหน่อย ชื่นใจ
น้องเองอยู่เสาร์อาทิตย์
นะ
มี
หรอ
แล้วแต่งาน แต่ตรงนี้อยู่เสาอยู่ประจำ
พวกเนี้ย
หัวหมู
ฝากเอาลูกให้หน่อยนะทุกวัน แต่ทุกวัน พยายามส่งไปเงี้ยเพราะว่าตรงนั้นมันจะข้างทาง
กลับไปนอนเพลินหน่อย
น้ำแห้งแล้ว
ไปนะ
ใช่
แบบ
น้ำต้มแห้งแล้ว
อันนี้เลยได้ไหม
แล้วก็
งานไม่ครบ
พอไปถึง
6:05
เอานี่ผักเยอะแยะเลย
นี่เข้าใจว่า5 โมงนี่ก็ถาม
หมูมาแล้ว
เนี่ย
ให้
หมูมาลูกมา
นั่ง
ไม่ได้ปิด6 โมงเหรอนี่ก็ถาม
นี่
เขาก็ถามนาง
นั่นน่ะตะเกียบ
บอกอ่ะ
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกนะ
เขาก็ไม่พูดนะ
เดี๋ยวไปก่อนละกัน
กินเลยว่า
มันจะไม่สุก
โอ้ไม่วันนี้ปิด
เออไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
เอามาดู ในการ
นี่ของพ่อเรา
ตอนนี้ก็ปิดกี่โมงแหละ
ไม่เอาเอาคืน
แป๊บนึงนะเอามาดูนะโหแม่งเข้าประตูไวมาก
ลูกชายนะ
เขายังไม่ทำเลยนะ
ขออนุญาตนะคะ
อะไร
ทั้งสองตัวเลยยังไม่ทำ ชุดหนึ่งชุดหลังก็ยังหาข้อมูลไม่เจอ เขาบอก
แม่งลีลา
หนูน้ำซุปมาเติมหน่อย ไม่ไหนวะ คืออะไร
งานบางทีส่งไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงแม่งไม่รู้
เจมส์นั่งไหนลูก นั่งเร็ว
เอาเลย
พี่ติ๋มขอหม้อหน่อย ต้องแบ่งเป็นสองหม้อนะ
เดี๋ยวพี่ถูกลอตเตอรี่ก่อนพี่จะซื้อ พี่จะทุบสองหลังนี่หากัน ก็ถือก็ดีนะมันได้ตะป้าเลยนะ
เอาเลย หมดขวดเลยได้ไหม คนเนี้ยกินไม่เลย เอาเล่นน้ำด้วยได้ไหม ได้ไหม
ขึ้นแล้วไปแล้ว
ไม่เห็นค่อยพูดเลย
ไม่เห็นอยู่บ้านเดี๋ยวค่อยจูนนะ
แต่ขอจูนแค่ที่เนาะ เขา
เอาพวกเขาไม่ไรไปเนี่ย
อ่ะพี่
อร่อยโอเคค่ะ
นี่ ต้มยำปลานิล
หมูด้วยไม่
ฮะ ไม่ขอให้ฟัง
อืม
กินจิ้มให้แม่ช่วยเล็ก
ดีหน้าที่
กินกันเงียบเลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่ว่างละ
กินกันเงียบเลย
ปากไม่ว่าง
น่าอร่อยไหมท่านผู้ชม
เอาเลยน้ำผึ้ง
อืม อร่อย
โอ้ my god เนี่ยสูงกว่าเพื่อนเลย
เจ้าภาพเจ้าของบ้านไม่ได้นั่งเข้าวงเลย ออกไปอยู่ข้างๆวง แขกมานั่งกันเต็ม ญาติพี่น้องนั่นแหละ อื้อหือ อร่อย
ส้มตำซื้อ
ซื้อมาเนี่ยเอาว่า
เอาว่าตาม
อะไร
ตำป่า
การตามไม่ใครตั้ง มันมีรายการ เราเที่ยวด้วยกันใหม่แล้วนะ
ใช่
จะเอาไปไหนกันดี
มันบอกว่าต้องจองใช้ครั้งแรกภายในเดือนนี้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใส่
ใช่ไหมถ้าไม่งั้นมันตัดสิทธิ์เลย
เดือนไหน
เดือนนี้
อร่อย
เดือนกุมภา
เอ้า
เนื้อปลาหวานเจี๊ยบอ่ะเนื้อปลาเนน
คนละครึ่งหรือเปล่า
คนละครึ่ง
คนละครึ่งเด็ก
เอาเที่ยวด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยว
อันไม่เกี่ยว
แต่ว่าต้องใช้ให้หมดภายในเมษาป่ะ
เฮ้ยคนละครึ่งมันพฤษภาเนี่ย
คนละครึ่งอ่ะ ถ้าคนที่แบบว่าสมัครแล้วอ่ะ ต้องใช้ต้องเปิดใช้ ภายใน28กุมภา
ของจริงเคยใช้ไหมเหรอ
ใช่แต่หมายถึงว่ารอบนี้
ท่านผู้ชมตาชัยกินก่อนเมื่อยมือแล้วเนี่ย
ไม่มีใครห้ามเลย
เออ ลูกหลานก็กินกันเงียบเลย แล้วอย่าลืมติดตามตาชัยมีหนวดด้วยนะ ขอบพระคุณมาก
ไม่ใครคุยเลย